ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Grage สถานที่ที่เทคโนโลยีและพลังมาพบกัน และที่ซึ่งเราจะสำรวจเครื่องจักรล้ำสมัยที่กำลังกำหนดอนาคตของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกการรีวิว Bayraktar TB2 Fighter Drone รุ่นปี 2025 โดรนที่ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสงครามสมัยใหม่ ด้วยความแม่นยำความทนทานและความคุ้มค่าที่เหนือชั้นผลิตโดย Baykar Defense ประเทศตุรกีโดรนรุ่นนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในยานรบไร้คนขับที่เชื่อถือได้และผ่านการพิสูจน์ในสนามรบมากที่สุดในโลก Bayraktar TB2 เปิดตัวครั้งแรกในช่วงกลางปี 2010S แต่เวอร์ชันปี 2025 ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ การเพิ่มระยะทำการความสามารถบรรทุกอาวุธและคุณสมบัติพรางตัวโดรนนี้ถูกจัดอยู่ในประเภท UCAV Unmanned Combat Aerial Vehicle ความสูงปานกลางและสามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนาน ออกแบบมาเพื่อทั้งการลาดตระเวนและการโจมตี มีปีกกว้างประมาณ 12 เมตร ความยาวลำตัว 6.5 เมตร ทำให้มีเสถียรภาพทางอากาศที่ดี ตัวโครงสร้างทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาเพื่อลดการตรวจจับโดยเรดาร์และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำมัน หนึ่งในจุดเด่นของรุ่นปี 2025 คือระยะปฏิบัติการที่เพิ่มขึ้น เดิมรุ่นก่อนมีข้อจำกัดการควบคุมแบบ Line of Sight ประมาณ 300 กิโลเมตร แต่ด้วยระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมที่ได้รับการปรับปรุงทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องมีการควบคุมโดยตรงจากนักบิน ซึ่งช่วยให้โดรนสามารถเข้าโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ลึกของศัตรูได้ในขณะที่ผู้ควบคุมยังปลอดภัยในศูนย์บังคับการระยะไกล Bayraktar TB2 มีความทนทานสูงสามารถบินได้นานถึง 30 ชั่วโมงต่อภารกิจทำการสอดแนมติดตามเป้าหมายและโจมตีต่อเนื่องใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่ผ่านการปรับแต่งใหม่ทำความเร็วล่องได้เฉลี่ย 130 กิโลเมตร ชั่วโมง และเร่งได้สูงสุดกว่า 220 กิโลเมตร ชั่วโมง เพดานบินสูงสุดเพิ่มขึ้นเกิน 30,000 ฟุตทำให้สามารถบินเหนือระบบป้องกันภัยทางอากาศบางประเภทได้ ด้านอาวุธ Bayraktar TB2 สามารถติดตั้งยุทโธปกรณ์นำวิถีแม่นยำ เช่นระเบิดโรเกตสัน MAML และ MAMC รวมถึงขีปนาวุธต่อต้านรถถังขนาดเล็ก อาวุธเหล่านี้เป็นแบบ laser guide ทำให้โจมตีได้แม่นยำสูงและลดความเสียหายต่อพื้นที่โดยรอบ ในสนามรบจริงโดรนนี้พิสูจน์แล้วว่าสามารถทำลายยานเกราะ ปืนใหญ่และแม้กระทั่งเรือขนาดเล็กได้รุ่นปี 2025 ยังมีการอัปเกรดระบบเล็งด้วยกล้องตรวจจับความร้อนความละเอียดสูง กล้องอิเล็กทรอนิกส์แบบ EO ความละเอียดสูง และระบบกำหนดเป้าด้วยเลเซอร์ที่ดีกว่าสำหรับการปฏิบัติการกลางคืน ประวัติการรบของ TB2 นั้นโดดเด่นมากเคยถูกใช้งานในซีเรียลิเบียนากอร์โนคาราบักและยูเครนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศและตัดเส้นทางลำเลียงของศัตรู รุ่นปี 2025 ได้นำบทเรียนเหล่านี้มาพัฒนาให้ฉลาดขึ้น เร็วขึ้นและอันตรายมากขึ้นอีกทั้งยังมีต้นทุนปฏิบัติการต่ำเมื่อเทียบกับ UCAV ของตะวันตกหลายรุ่นทำให้หลายประเทศเลือกใช้งาน ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ Bayraktar TB2 แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ สงครามไม่ได้พึ่งพาเฉพาะเครื่องบินขับไล่ที่มีนักบินเท่านั้น โดรนเช่น TB2 กำลังพิสูจน์ว่าสามารถทำภารกิจบางประเภทได้ดีพอๆหรือดีกว่าลดความเสี่ยงต่อชีวิตนักบินลดค่าบำรุงรักษาและมีการอัปเกรดต่อเนื่องทำให้ TB2 ยังคงเป็นกำลังสำคัญในยุทโธปกรณ์ระดับโลกไปอีกหลายปี นี่ก็คือรีวิวเจาะลึก Bayraktar TB2 Fighter Drone รุ่นปี 2025 ครบทั้งสเปคฟีเจอร์และสมรรถนะในสนามรบหากคุณหลงใหลในเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัย และอยากติดตามเครื่องจักรทรงพลังจากทั่วโลก MAS Auto Grage พร้อมจะพาคุณไปทุกมุมโลกของเครื่องจักรเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและการทหาร และที่สำคัญกดติดตาม MAS Auto Grage เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวสุดเข้มข้นครั้งต่อไป